ยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคแห่งการเหยียดผิว ที่เรียกว่าเหยียดผิว เอาให้คนดำเนี่ยจมมิดไปในดินเลยฮะคนอเมริกาเหยียดผิวกันมากครับตอนนั้น มันเป็นยุคของคนขาวครับคนขาวในอเมริกาเนี่ยจะเหยียดทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ไม่แม้แต่คนผิวดำครับตอนนั้นเหยียดคนดำไม่พอครับยังมาเหยียดคนเอเชียเหยียดคนเอเชียไม่พอครับมาเหยียดคนยิวแฟนๆบอสตันเนี่ยถือว่าเป็นแฟนๆที่เหยียดผิวมากที่สุดเมืองหนึ่งเลย
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน In the Zone by วัชรินทร์ จตุชัย
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ในรายการ In the Zone นะครับรายการที่จะพาทุกท่านนะครับมารู้ลึกรู้จริง เกี่ยวกับในเรื่องของอเมริกันเกมนะครับ และในวันนี้ครับทุกท่านอยู่กับผมเอ๋ วัชรินทร์ จตุชัยนะครับที่จะมาเล่าถึงเรื่องราวสนุกๆนะครับในบาสเกตบอล NBA ให้กับเพื่อนๆฟังแล้วครับ โดยในวันนี้ครับผมจะมาเล่าถึงเรื่องหนึ่งครับซึ่งถือว่าน่าสนใจมาก บอสตันเซลติกหลายคนคุ้นเคยหลายคนรู้จักชื่อทีมนี้ดีนะครับเซลติก เป็นทีมบาสที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดใน NBA แต่ทำไมกลับไร้แฟนๆ ซึ่งเรื่องนี้ครับ ต้องย้อนไปเลยนะครับ ในยุค 1950 ถึง 1960 นั้นน่ะ ยุคนั้นนะครับเป็นยุคที่ทีมบอสตันเซลติกครับประสบความสำเร็จมาก 14 ฤดูกาลครับเป็นแชมป์ถึง 11 สมัยแต่มันมีคำถามนึงครับว่าประสบความสำเร็จขนาดนั้นแต่ทำไมไม่มีแฟนๆเลยสาเหตุหนึ่งครับ เพราะว่า มีผู้เล่นผิวดำในทีมเยอะเกินไปหลายคนได้ยินประโยคนี้แล้วคงขำเลยนะครับบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงทั้งที่ผู้เล่นผิวดำในยุคปัจจุบันเนี่ยเกลื่อน NBA ไปหมดมีเต็มทีมไปหมดคือในตอนนั้นเนี่ยผมต้องย้อนไปในปี 1950 เลยตอนนั้นมีโค้ชคนหนึ่งครับของเซลติกเนี่ยชื่อว่าเรดเออร์แบ็ก เรดเออร์แบ็กเนี่ยตอนนั้นยังเป็นโค้ชที่วัยรุ่นไฟแรงอยู่อายุเพียงแค่33 ปีในตอนนั้นนะครับเรดเออร์แบ็กครับถูกเซลติกเนี่ยขอจ้างให้มาเป็นโค้ชในปี 1950 เออร์แบ็กมีทัศนคติหนึ่งครับเขาบอกว่า ทำไงก็ได้เพื่อให้ทีมเนี่ยคว้าแชมป์เพราะบอร์ดบริหารเนี่ยของเซลติกตอนนั้นอยากได้แชมป์มากเออร์แบ็กเลยบอกว่าผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมเป็นแชมป์ในตอนนั้นครับเซลติกได้มี draft ในมืออยู่ draft หนึ่งและเรดเออร์แบ็กเนี่ยตัดสินใจครับที่จะ draft เอาผู้เล่นคนหนึ่งมา คนคนนั้นก็คือชัคคูเปอร์ซึ่งเป็นคนผิวดำและถือว่าชัคคูเปอร์คนนี้เป็นคนผิวดำคนแรกในประวัติศาสตร์ NBA ที่ถูก draft เข้ามาเลยหลายฝ่ายงงครับแฟนๆงงสื่อรวมถึงคนทั่วสหรัฐอเมริกางง ว่าทำไม draft เอาผู้เล่นผิวดำมา แน่นอนครับว่าถ้าเป็นสมัยนี้คงไม่แปลกใจหรอกครับแต่ในสมัยก่อนเนี่ยในยุค 1950 ครับอเมริกามันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งก็คือว่ายุคนั้นเนี่ยเป็นยุคแห่งการเหยียดผิวที่เรียกว่าเหยียดผิว เอาให้คนดำเนี่ยจมมิดไปในดินเลยฮะคนอเมริกาเหยียดผิวกันมากครับตอนนั้น มันเป็นยุคของคนขาวครับ คนขาวในอเมริกาเนี่ยจะเหยียดทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ ไม่แม้แต่คนผิวดำครับตอนนั้น เหยียดคนดำไม่พอครับ ยังมาเหยียดคนเอเชีย เหยียดคนเอเชียไม่พอครับ มาเหยียดคนยิว แฟนๆบอสตันเนี่ยถือว่าเป็นแฟนๆที่เหยียดผิวมากที่สุดเมืองหนึ่งเลย ประชากรเมืองบอสตันครับได้มีการไปสืบมาว่าเรดเออร์แบกเนี่ยมีเชื้อสายเป็นยิว เขาก็ทำการเหยียดเรดเออร์แบกครับ แน่นอนว่าเหยียดทุกช่องทางด้วยที่มี เอาสเปรย์ไปพ่นสีตรงกำแพงหน้าบ้าน หรือ เขียนข่าวที่มันเป็นเชิงลบเกี่ยวกับเรดเออร์แบกยุค 50 จึงเป็นยุคที่มีการเหยียดผิวร้ายแรงครับ แต่โชคดีครับที่เรดเออร์แบกเนี่ยไม่ได้สนใจกับสิ่งไร้สาระพวกนั้นครับ เขามองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีผลอะไรมากมายในชีวิต เป้าหมายของเขาเพียงอย่างเดียวครับก็คือว่าทำให้ทีมเซลติกเนี่ยได้แชมป์ให้ได้ การตัดสินใจ draft เอาทางด้านของชัคคูเปอร์เข้ามาเนี่ยทำให้แฟนๆเนี่ยเริ่มเกิดความไม่พอใจแล้วครับบอกว่าคุณ draft เอาคนดำมาทำไม แต่ชัคคูเปอร์ครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เริ่มจะเปลี่ยนแปลงเซลติกในทางที่ดีขึ้น แน่นอนครับว่าแม้ว่าในตอนนั้นเนี่ยทีมยังไม่ได้แชมป์อะไรเลยก็ตาม เออร์แบกบอกว่าการมีผู้เล่นคนดำเนี่ยข้อดีก็คือว่าคนดำเนี่ย มีความสามารถมาก แถมบางคนนี่มากกว่าคนผิวขาวด้วย คือค่านิยมในตอนนั้นครับมันมีความเชื่อว่าผู้เล่นผิวขาวเนี่ยจะเก่งกว่าผู้เล่นผิวดำแน่นอน 100% แล้วก็จะมีการกดคนผิวดำลง แม้ว่าจะเก่งขนาดไหนก็ตาม เออร์แบกบอกว่าเขาไม่สนใจสิ่งนั้นครับ สิ่งที่เขาสนใจก็คือฝีมือ ดังนั้นครับ ในปี 1956 เรดเออร์แบกจึงคิดการใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ เขามีการไปคุยกับทางด้านของเซนต์หลุยส์ฮอคส์ ซึ่งก็คือทีมแอตแลนตาฮอคส์ในปัจจุบัน เออร์แบกครับไปคุยแล้วคือไปขอ trade เอาบิลรัสเซลมา ซึ่งทางด้านของบิลรัสเซลตอนนั้นถือว่าเป็นยอดผู้เล่นคนหนึ่งเลย แน่นอนครับว่าเซนต์หลุยส์ฮอคเนี่ยยินดีและเต็มใจมาก เพราะเมืองเซนต์หลุยส์เนี่ยเป็นเมืองที่เหยียดผิวเบอร์หนึ่งของสหรัฐอเมริกาเลยครับ เมืองนั้นน่ะคนผิวดำอยู่ไม่ได้เลยครับ คนเอเชียก็อยู่ไม่ได้ในช่วงยุคนั้น เพราะถูกคนในเมืองเซนต์หลุยส์เนี่ยเหยียบย่ำให้จมดิน ทีมเซนต์หลุยส์ฮอคครับยินดีที่จะ trade เอาบิลรัสเซลออกไป สุดท้ายครับบิลรัสเซลเนี่ยได้มาอยู่กับบอสตันเซลติก เออร์แบก trade เอาทางด้านบิลรัสเซลเข้ามา ท่ามกลางความไม่พอใจของแฟนๆเมืองบอสตัน เมืองบอสตันไม่ต้องการมีผู้เล่นผิวดำครับ ต้องการมีแต่ผู้เล่นผิวขาว และถ้าจะพูดให้ร้ายกว่านั้นก็คือว่าไม่ต้องการให้คนผิวดำเข้ามาอยู่ในเมืองด้วยซ้ำครับ เออร์แบกเขาไม่สนครับ แต่สุดท้ายครับ สิ่งที่เรดเออร์แบกคิดและทำ ก็ผลิดอกออกผล ปี 1957 ครับ ทางด้านของเรดเออร์แบกและบิลรัสเซลเนี่ยพาทีมได้แชมป์แรกในสโมสร เออร์แบกบอกว่ามันไม่พอครับ ถ้าคุณอยากจะได้แชมป์ต่อไปเนี่ย มันไม่ใช่เพียงเท่านี้ ปฏิบัติการของเออร์แบกเนี่ยเขายังทำต่อไปครับ ดึงเอาผู้เล่นผิวดำเข้ามา ตอนนั้นเนี่ยเออร์แบก ถูกทุกคนในเมืองบอสตันเกลียดเอาเกลียดเอา และสุดท้ายครับในปี 1964 ในวันที่ 24 ธันวาคม เรดเออร์แบกครับตัดสินใจทำสิ่งที่ถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งก็คือเอาผู้เล่นผิวดำมาเป็น starter 5 คนรวด ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยครับ ตอนนั้นเนี่ยแฟนๆบอสตันเริ่มเกลียดทีมตัวเองแล้ว บอกว่านี่มันคือทีมคนผิวดำชัดๆมันไม่ใช่ทีมคนผิวขาว การเหยียดผิวยังคงมีอย่างต่อเนื่อง และซ้ำร้ายกว่านั้นครับ ถัดไปจากนั้นอีก 2 ปี 1966 ครับเรดเออร์แบกผันตัวเองไปเป็น GM ของทีมจากเป็นโค้ชและเขาดึงเอาบิลรัสเซลซึ่งตอนนั้นยังเป็นผู้เล่นอยู่นะครับมาเป็นโค้ชแทนเขาทำให้ตอนนั้นบิลรัสเซลเนี่ยเป็นทั้งโค้ชด้วย และเป็นทั้งผู้เล่นด้วย ซึ่งบิลรัสเซลก็ถือว่าเป็นโค้ชผิวดำคนแรกในประวัติศาสตร์ด้วย การกระทำอย่างนั้นของเออร์แบกครับถูกแฟนๆถูกคนเมืองบอสตันเนี่ย แล้วรวมถึงละแวกใกล้เคียงเนี่ย เกลียดชังมาก บอกว่านี่คุณทำอะไรอยู่ คุณทำให้ทีมบอสตัน คุณทำให้เมืองเนี่ยกลายเป็นเมืองของคนผิวดำงั้นเหรอ การเหยียดผิวกับเออร์แบกการต่อต้านทุกอย่างในทีมบอสตันยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง แต่บอสตันเซลติกได้แชมป์ 11 สมัยใน 14 ปี ประสบความสำเร็จมากครับบิลรัสเซลเป็นทั้ง MVP เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมเออร์แบกเป็นโค้ชยอดเยี่ยม ทุกอย่างดูสวยหรูครับ แต่ ไม่มีแฟนๆเลย ในบอสตันช่วงนั้นนะครับ แฟนๆเนี่ยเข้ามาชมไม่ถึงครึ่งในสนามด้วยซ้ำหลายคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ความภูมิใจของเมือง มันเป็นความที่น่ารังเกียจมากของสิ่งที่เออร์แบกทำซึ่งที่นั่งในสนามตอนนั้นถือว่าว่างมากครับ จากที่ควรจะเต็ม เพราะว่าทีมประสบความสำเร็จมาก ได้มีการไปสัมภาษณ์แฟนๆเซลติกในขณะนั้นครับ บอกว่าคุณดูกีฬาอะไร เขาบอกว่า เขาไม่ดูทีมบาสเกตบอลหรอก แต่เขากลับไปดูบอสตันบรูอินซึ่งเป็นทีมในลีกฮอกกี้น้ำแข็ง ซึ่งบอสตันบรูอินตอนนั้นเนี่ยเป็นทีมที่ถือว่าห่วยแตกทีมหนึ่งเลยครับสถิติแพ้มากกว่าชนะอีก แต่แฟนๆเนี่ยเข้าไปดูเต็มความจุสนาม ซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อมีการถามถึงสาเหตุและผล แฟนๆก็ตอบว่า เพราะว่าทีมบอสตันเซลติกเนี่ย มีคนผิวดำมากเกินไป ซึ่งหากนับดูดีๆนะครับผู้เล่นผิวดำในทีมเซลติกในยุคนั้นเนี่ยมีเพียงแค่ 5-6 คนเท่านั้น ซึ่งถือว่าไม่ได้เยอะเลย แต่แฟนๆเนี่ยรับไม่ได้ครับเรียกได้ว่าอคติบังตา แถมนอกเหนือจากนั้นครับแม้ว่าบิลรัสเซลเนี่ยจะสามารถกวาดแชมป์ให้กับเซลติกถึง 11 สมัย แต่แฟนๆก็ยังแอนตี้อยู่ครับ ได้มีการไปพ่นสีกำแพงที่บ้านของบิลรัสเซล รัสเซลบอกเลยครับบอกว่าเขารักเมืองบอสตัน แต่ เขาเกลียดแฟนๆ และ เมื่อมีการถามบิลรัสเซลครับว่าแฟนในบอสตันเป็นยังไง รัสเซลบอกเลยครับบอกว่าแฟนบอสตันที่เขารู้จักก็คือผู้เล่นสำรองของทีม นั่นน่ะคือสิ่งที่ support เขาไม่ใช่แฟนๆบนอัฒจันทร์สุดท้ายครับบิลรัสเซลเลิกเล่นไปเรดเออร์แบกออกจากเมืองไป ทีมเซลติกครับเริ่มเห็นถึงคุณค่า จัดงานพิธี retire ให้ จัดงานพิธีเฉลิมฉลองให้บิลรัสเซลบอกแล้วก็บอกว่า สิ่งที่เขาโดนแฟนๆเซลติกทำตอนนั้นน่ะเขารับไม่ได้ เขาถูกเหยียดผ่านหนังสือพิมพ์ ถูกเหยียดด้วยคำพูด ถูกเหยียดถึงครอบครัวเขา ถูกเหยียดทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งบิลรัสเซลบอกเลยครับบอกว่าเขาจะไม่กลับมาเหยียบเมืองบอสตันอีก ขนาดทีมเซลติกเนี่ยทำพิธี retire เสื้อให้ บิลรัสเซลยังไม่ยอมกลับมาเลยครับ เขาบอกว่าเขารับไม่ได้กับสิ่งที่ แฟนๆ กับสิ่งที่คนในเมืองบอสตันทำกับเขา ซึ่งต่อมาครับในยุค 70 ยุค 80 เนี่ย ก็ได้มีซูเปอร์สตาร์ในเมืองบอสตันเซลติกเนี่ย กำเนิดขึ้นมาอย่างแลร์รี่เบิร์ดแลร์รี่เบิร์ดนี่ถูกแฟนๆ รักมากมายเพราะเป็นผู้เล่นผิวขาวตรงกับสเปคที่แฟนๆ เมืองบอสตันชอบ แล้วก็พาทีมประสบความสำเร็จครับ แต่ อย่างไรก็ตามครับ ในยุคหลังๆ ยุคปัจจุบันเนี่ย ผู้เล่นผิวดำเริ่มเข้ามามีบทบาทมาก และเป็นที่ยอมรับมากขึ้น การเหยียดผิวเริ่มน้อยลง น้อยลงกว่าในยุค 50 กับยุค 60 มากครับ เมืองบอสตัน ได้จัดพิธี retire และพิธีเฉลิมฉลองให้กับบิลรัสเซลเพื่อเป็นการขอโทษในปี 1999 บิลรัสเซลครับตัดอคติทุกอย่างทิ้ง ตัดความเจ็บช้ำในอดีตทิ้ง เขากลับมาร่วมงานนี้ครับ แฟนๆ ทุกคนในเมืองบอสตันลุกขึ้นปรบมือให้กับรัสเซลทั้งฮอลล์บิลรัสเซลน้ำตาไหลครับ เขาให้อภัยกับสิ่งที่แฟนๆทำและสุดท้ายครับ เมืองบอสตัน ทีมบอสตันเซลติก ก็ยังคงได้แชมป์ต่อเนื่องเรื่อยมา แม้แต่ในยุคของพอลเพียสเควินการ์เน็ตรอชอนรอนโดเรอเลนยุคนั้นก็ได้แชมป์แฟนๆต่างสรรเสริญและยอมรับผู้เล่นผิวดำครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ครับว่าผู้เล่นผิวดำเนี่ยมันมีบทบาทในลีก NBA มากขึ้น ยุคสมัยเปลี่ยนไปครับ อคติทุกอย่างถูกลดลง ความสามารถถูกเข้ามาแทนที่ และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวของทีมบอสตันเซลติกว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จ แต่ทำไมในตอนนั้นไม่มีแฟนๆเลย เพื่อนๆสามารถติดตามเรื่องราว In the Zone นะครับ ในช่องทางของ Main Stand ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเพจ Main Stand ใน Facebook Main Stand นะครับใน YouTube Main Stand เพียงแค่พิมพ์คำว่า Main Stand เว้นวรรคแล้วก็ TH ครับ หรือในพอดแคสต์ของ Main Stand ทั้ง Apple Podcast SoundCloud Podcast แล้วก็ Spotify Podcast ครับ และในวันนี้ครับ ผมเอ๋ วัชรินทร์ จตุชัย ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามช่องทางของเรานะครับ Main Stand Thailand นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม กดให้หมดเลยครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ ๆ ของเรานะครับ ส่วนใครเพิ่งเข้ามานะครับ เรายังมีคอนเทนต์อีกเยอะแยะมากมายครับ สนุกไม่แพ้กันนะครับ ลองเข้าไปคลิกดูกันได้ตรงนี้เลยนะครับ ช่องทางพอดแคสต์อ๋อมีด้วยนะครับ ทั้ง SoundCloud Spotify Apple Podcast ฝากเข้าไปฟังกันด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ